สักวัน
เจ้าว่าสักวัน
เจ้าว่างเดี๋ยวนี้
มาแล้วก็เห็นแล้ว
เจ้าว่าไง
รู้จักว่าเสียตัวใด
ฮะ
ฮะ
รู้จักบ่เสียตัวใด
แม่ครูมาแล้วค่ะ
มาแล้วครับ
ผู้บอกว่าฝันได้หกสองแต่อย่าลืมกลับสองเก้าตอนนี้ดิ
ครับผม
เอารางวัลที่หนึ่งมาส่งเลยนะครับ
ค่ะ
นั่นพ่อป้าโทษมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออปูว่าอะไรมาหาเอง
เออ ผู้ว่าผู้ใส่
ผู้ชาย
อ่าเสียวรางวัลที่หนึ่งมาส่ง
ต้องต้องผู้ชายความบอก
ต้องผู้ใส่ครับผมเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตถามก่อนเจ้าขี่ยังมา
เออ เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์ครับผม
โอ้
โอ้ถูกสโลกแล้วพี่น้องเอ้ย
ย ขี่มอไซค์
เออถูกสโลกเนาะครับเนาะ
อ่า
ปูว่าเลยค่ะ
เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าเอารางวัลที่หนึ่งมาส่งแล้วครับมาสั่น
อัน อ๋อแล้วว่าที่หนึ่งปูบอกว่าให้เอาศูนย์ไว้ท้าย
ฮะ
ศูนย์ศูนย์ไว้ท้ายเจวัน
ครับผม เนาะครับเนาะ
เก้าสี่ศูนย์นี่แล้วครับเนี่ย
เออ พี่น้องเอ้ย
อ่าดูในแผงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวส่องแผงก่อน มีตัวไหนมั่งเจวัน
ศูนย์อยู่ท้าย
ศูนย์อยู่ท้าย
ปูว่าดิเด้ปูว่าตัวนี้เด้เนาะ
มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นห้องมาแตะทางเขาพุ่น
อืม เออลองมาทางเขา
เอารางวัลที่หนึ่งมาส่งครับมาซะเด้อ
เก้าสี่ศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม นั่น
ข้าวก่อน
นั่นนั่น
เพิ่นเพิ่นมาเอาแล้วนี่นึกว่าส่งแล้วเนาะโอ
ครับผม รางวัลให้ญ่คือศูนย์อยู่ไทายเด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์อยู่ท้ายได้เจวันเด้อ
เพิ่นว่าจังซั่นครับผม
ศูนย์อยู่ไทยค่ะ
นั่น
อืม
มาแห่งนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
บ้านบ้านเรือนไทย
เออ
อืม
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
อืม
เนี่ยบอกค่ะ
โอ
ครับผม
ที่เพิ่น้สั่งปลูกว่าก่อนเพิ่นจะไปบ่
เพิ่น
อ่า
เนี่ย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 เจ้าของบ้านเลือดไทย
เจ้าของเก่าเจ้าของเก่าแก่เพิ่น
อืมเจ้าของเก่าเพิ่นใหายตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
เพิ่นอาศัยอยู่น้ำใหม่น้ำไหลเนาะครับเนาะ
อืม
เขามาพอดีได้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อืม
อย่าพลาดอย่าพลาดพี่น้องเอ้ย
อย่าพลาดค่ะ
ว่าเจ้าที่
ศูนย์อยู่ไทย
เรา
เนาะครับเนาะเจ้าที่
เราก็ต้องให้ยิบอยู่ในหัวความนี่สิไปยืนชื่ออยู่หน้าประตูบ่ได้เด้เจวันต้องให้เราห้องเขามาเราห้องอีหลีเราบอกแล้วว่าที่หนึ่งมาส่งแล้ว
เออ เออ
ก็แบบนี้ยังก็ไขปริศนาปูบ่ค่ะค่ะปูว่าเลยก็ค่ะ
ครับผมอืม อืม
ไอเลขกัน
สี่เก้าเจ็ด
ที่มาของสี่เจ็ดเก้า
อืม
อ่า
มาแต่ใส
อืม
ก็คือมือนั่นเนาะค่ะนกเกียบถวายกนเงิน
อืม
พอสิดึงให้
อืม
เดี๋ยวหาก่อนเพิ่นเพิ่นเลยดึงใบลอยใบนั้นขึ้นมายกขึ้นมาให้ว่าจะไปเบิ้ง
ครับ ครับผม
เลขท้ายก็สิมีเจ็ดสี่เจ็ดเก้า
โอ้
อ่า เงิน
วัดไปได้มาทั้งสี่ตัวเลยค่ะ
เงินใบร้อยใบนั้นเนาะครับเนาะ
แมน
เจวันก็หยิบมาแล้วเจ็ดสี่เจ็ดเก้านะเจวันเนาะ
แมนค่ะ
อืม
อืม อันนี้ก็ได้มาจากคือกันเด้อค่ะ บ้านเลือดไทยเห็นบ่เก้าสี่ศูนย์นี่ค่ะ
เออเก้าสี่ศูนย์โอ
โอ้้ เจ๊ว่าอยากเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ
เก้าสี่ศูนย์
้อันนี้ก็เก้าสี่อันนี้ก็เก้า
เออเก้า
อันนี้
สี่ศูนย์
ค่ะ คือมาตรงกับคนเนาะ
โอ้หลายตัวตัวนี้ หลายใบ
ค่ะ
หลายใบอยู่
โอ้สิบแปดล้านครับ
ค่ะ อันนี้ก็สามไปสี่ใบ
โอ
อื
สิบแปดล้าน
ม
้
สิบแปดล้าน
นะ
อ
จัดแล้วครับ จัดแล้ว
บาด
ื
เก้าที่
นี้
ม
ไปที่มาของเจ็ดเก้านะครับเนาะ
ที่มาของเงินบาดนี้
อืม
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ไปจัดมาหลายแล้วค่ะแล้วได้ตรงตามที่ปู่บอกก็คือ
อืม
สี่เจ็ดสี่เจ็ดเก้านี่ค่ะ
สี่ เออแมน
อันนี้สี่ตัวเลยเจ็ดสี่เจ็ดเก้า
โอ้สี่ตัว สี่ตัวก็ได้มา
เงินใบลอย แมนค่ะ
หมายถึงว่าในใบเงินไทยมันเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเลย
แมน ค่ะแมนในโทรศัพท์มันถ่ายไว้อยู่
อื
อืม
ม
ว่า
เจ็ดสี่เจ็ดเก้า
งวดงวดที่แล้วเขาเลยเนาะเจวันเนาะ
ค่ะ งวดที่แล้วอันบูดึงใบพัน
ครับ
อืม
อยู่ตัวน้องวันเจ็ดสองห้า
ผม
อ่าเก้าแม่น
เก้า เลขท้ายออกสองเก้าห้า
อืม
ครับผม
รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดสองค่ะ
อ่า
อืม
อ่า
โอ้มีครบคันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะแมนค่ะ
งวดนี้เจ็ดสี่
เออ
แมนค่ะงวดนี้เจ็ดสี่เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า อืม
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 หาหยิบไปเด้อพี่น้องเด้อหาหยิบ
เจรนามือ
เจ็ด
ไปเด้อ
สี่
อืม
ไม่ได้ออกตัวนั้นแล้วค่ะเนาะ
แม่น
อืม
ตัวทั้งหน้า
เออ
เราก็ให้มามือ
อืม
เจ็ดเก้า
เช้านี่มาให้สดสดร้อนร้อนๆ
อ่าเพิ่นให้มา
ศูนย์หลักหน่วย
แต่ว่าก็มักเจ็ดเก้าเ
รางวัลใหญ่
อืม
พราะว่าปูขึ้นไปถามปูมือนั่นปูเลยว่า
ครับผม
อันผู้เพิ่นถวายสุดเนาะค่ะเนาะอยู่เมืองนอก
อืม
ปูเลยบอกว่าพญานาคเฒ่า
ครับผม
ก็อยากมาสั่นก็จะแม่นอยากบอกเนาะเลขก็สั่นนี่เพิ่นว่า
อืม
พญานาคก็เฒ่าเฒ่าพุ่นน่ะวันได้ถามปูพญานาคมีจักองค์เนาะพญานาคอะเจ็ดเศียร
อืม
มีสององค์แต่ว่ามีเจ็ดแค่องค์เดียว
อืม
แต่ว่าพญานาคก็เฒ่า อยากว่าเฝ้าหน้าหอพอ
ครับผม
หน้าหอพอก็คือเลขเก้าเก้าแปด
เออ
พญานาคก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วนะคะมันก็เลยตีเจ็ดเก้าผู้ให้หาเก้าแปดเนาะมันก็เลยตี
อืม
เออ รอคิวรอคิว
เจ็ดเก้าแปดแม่นรอคิวเจ็ดเก้านี่มากอยู่แล้วค่ะนี่หาเจ็ดเก้ามันก็ได้มากค่ะ
รอคิวความรวยบอกมาหาเอง
โอ
หาเจ็ดเก้ามันมากอยู่แล้วได้หลายใบพร้อม
้ เออได้ยินปู่เว้าอยู่
ค่ะหาเจ็ดเก้านี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดค่ะ
เพราะว่า มาแต่หลายมือแล้ว
มื้อเช้าได้ยินเว้าอยู่ว่าก่อนสิฮอด98
ก็คือเจ็ดสิบเก้า
มันก็ต้องเก้าสิบเจ็ด
แต่เจ็ดสิบเก้า
เอ อ นี่
เก้าสิบเจ็ด
อันมันเขียนได้อยู่ค่ะ มือนั้นปูว่า คิวที่ห้า
อืม
ก่อนจะถึงเก้าสิบแปด
ครับผม
อืม
มันก็ต้องเป็นเก้าสิบเจ็ด
อืม
ว่าก็เลยเขียนใช้สมุดนั่นไว้
โอ้
ก่อนจะถึงเก้าสิบแปดก็ต้องเป็นเก้าสิบเจ็ด
อืม แล้วก็เก้าสิบเจ็ด
ก็เลยเขียนคิวที่ห้า
อ่าหยิบมาแล้วเก้าสิบเจ็ด
แล้วก็เก้าเจ็ด
เออ
แล้วก็ซื้อกลับไปพร้อมค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
อ๋อทะเลก็เจ็ดเก้า อันนี้ก็เก้าเจ็ด
แมนค่ะ
เอออ้อยต้อยได้พี่น้องเด้อ
เลือดตัว
งวดนี้
อืม
เดียวอ้อยต่อยเลยครับ
หอบจนล้นมือพี่น้องเอ
ครับที่ไปที่มาขอ้
ค่ะ
ย
งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเนาะ
ตองวดค่ะตองวด
บ่ได้แท้
พี่ละค่ะรางวัลที่หนึ่งอยู่พี่แล้ว
อ่า
อ่าจัดไปครับ
ปูว่ารางวัลที่หนึ่ง
อ่า
ต้องศูนย์อยู่ไทยมาค่ะ
อ่าศูนย์อยู่ท้ายนี่ศูนย์อยู่
ครับผม
แต่อันนี้เป็นอย่าลืมนะคะ
ท้าย
วันนั้นน่ะ
ค่ะ
ดึงใบลอยมาระวางสิ
ต่อ
เลขท้ายสองตัวว่าสันเป็นว่าเอ้าว่าสันเนี่ยเอ้าก็ร้อยบอกว่าสันปูว่าเจ็ดเก้าว่าสัน
อ้าว อืม เออ
มือนั่นเด้มือเอาเงินน่ะ
อืม
ของนกเจี๊ยบขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
เลขท้ายสองตัวคนว่าเด้เจ็ดเก้าเนาะ
อืม
อืม
มันก็เลยจัดตั้งแต่ต้นงวดแล้วค่ะแล้วก็นี่ก่อนที่ปูสิเว้านี่
เออ
คือวันไปเอามาแล้ว
ครับผม
อืม
เพราะว่ามือนั้นแต่ตองวดก็คือมือที่ปูว่านั่นละว่าพญานาคเฒ่า
อืม
เฒ่าก็เป็นเก่าอยู่แล้ว ค่ะพญานาคกับมีเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
แม่น
เจ็ดมีให้องค์เดียว
อืม
เจ็ดองค์หนึ่งแต่ว่าเมื่อคืนนี่ปู่คือว่าพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ก็คือเก่าล่ะ เลขก็เลขโตเก่าล่ะพ่อก็ให้ไปแล้วว่าสั่นมันว่า
อืม ใช่
อืม
ก็คือเลขใบเงินนี่บ่สิได้พี่น้อง FC
ใบเงินพ่อพ่อให้ไปแล้วแหม
อืมเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเด้อค่ะเด้อ
จำได้บ่คือจัง มือนั้นปู่ดึงดึงเงินใบเงินออกมาให้วันก็บ่พ่อบอกไปแล้วได้ล่ะพ่อบอกแต่ตองวดมันถูกแล้วว่าซั่นแต่เฮาก็บ่สนใจ
อืม
ค่ะ
เงินใบนั้นเนาะ
จ้ะ
ก็เพิ่นก็ให้แต่ตองวดไปแล้วคือกัน
อืม
อันนี้ก็ตั้งแต่ตองวดเลยเด้ค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะตามันมักก็มักอยู่แล้วเลขตัวนี้
อืม
เลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
แล้วเจ๊วรรณฝันจั่งใดอีกบ่ ฝัน
ฝันก็มีการ
เล่าเล่าความฝันให้ FC ย้ำให้ฟังอีกดูครับ
อืม
อันฝันแต่ตองวดนี่คืออัน เห็นเลขหนึ่งหกหกหนึ่งนี่แหละค่ะ
โอ
ค่ะมันก็จัดมาให้กันหนึ่งหกหกหนึ่ง
้ โอ้เห็น
อืม
เห็นเลยเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็นั่งเอาตัวเลขอิหยังกำลังเรียงกันอยู่เว้ากันตัวกันนี่แล้วว่าจะตัวใดนะได้ยินแต่เสียง
อืม
แต่ว่ากับบ่ทันได้แบบว่ามาเขียนใส่มืออิหยังให้คืองวดต้องหัน
ครับผม
เพราะว่าว่าก็ยังบ่ทันได้ขอปูเนาะค่ะเนาะก็ท่าท่าก่อนเพราะว่างวดต้องหันก็ไปอธิษฐานขอเพิ่นให้ได้เฮ็ดต้นกฐิน
ถ้า ครับผม
ถ้าได้เฮ็ดบุญปู่ก็ว่าสิได้อยู่ดอกลูกจังซี่นะ
อืม
รับประกันเนาะค่ะเนาะเอาข้อประกันแน่ว่าหั่นน่ะ
เออ งวดว่าหั้น
งวดนี้บัดนี้เอาบ้านแม่ครู่ประกันค่ะ
เอ อ เอาบ้านเป็นประกัน
คันเลขค่ะ แมนหาเจ็ดศูนย์นี่รับประกัน
เออ
คันบ่ออกนี่
อืม
เอาบ้านหลังนี้ประกัน
เออ
แต่ว่า
เออ
คันมันบ่ถือพอสิย้ายไปอยู่หลังที่สองหาเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
นี่ค่ะ วันนี้จากกันเนาะค่ะเนาะ
เออ
หาเจ็ดศูนย์กับหาเจ็ดสอง
เพราะว่า
ค่ะ
ก็อยู่บริเวณเดียวกันเนาะครับเนาะ
แมนค่ะ เจ็ดสองมันจะเอาไว้นี่คือเก่าค่ะ
เจ็ดสองก็ตัวเก้า
อืม
เพราะว่าเลขมาบนงวดเนาะค่ะบ่แน่อาจมาล่างก็ได้
อืม
เพราะว่า
อืม
งวดนี้จังใดก็มีเจ็ดค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมเจ็ดมาหลายงวดแล้วเด้
เจ็ดเจ็ด
แม่น
มาเฮง
เจ็ดมาตลอด
ผู้ใดซื้อเลขเจ็ดเจ็ดถือ
อืม
อืม
ค่ะงวดนี้
ได้กินแท้เนาะครับเนาะ
ค่ะแม่นได้กินค่ะ
อ
ซื้อเลขื
ม
เจ็ดเจ็ดได้กินเจ็ดอันนี้ก็ถามเสียจวนอยู่งวดเนาะค่ะก็ถามเสียจวนคือกันของเสียจวนว่ามาเจ็ดเนาะแต่ว่ามาสองว่าสั่นพอสุดท้ายเอ้าสองสิยากจังเอาสองเจ็ดใส่ตัวแล้ว
อืม อืม เอ
นำหมดแล้วค่ะ
อ ก็เลยดิ
ตรงความฝันแม่ครู่กับตรงความฝันมันพอดีเนาะฝัน
อืม
ก็เลยฮ้องจนเสียงหลงพู้นล่ะติ
ได้
อืม
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเขียนใส่มือให้สองเจ็ดแล้วก็กระซิบใส่หูบอกว่าให้ไปหาซื้อเอาเลขสิออกตัวนี้เนาะเพิ่นสิ
อืม
อืม
ออกตัวนี้ แต่งวดนี้ก็ต้องขอปูเพิ่นก่อน
อืม
แต่ว่าที่ซื้อไว้ก็คือ
อืม
เสียงกระซิบเบาๆของปูก็
เออ
ครับผม
คือ
เจ็ด
สิบหก
สิบหกนะเออแม่นแม่นแอดก็ได้ยินอยู่เสียงเบา
กับกับใบเงินกับใบเงินก็คือเจ็ดสี่เจ็ดเก้า
อืม
ๆอืม
ครับผม
ที่วันมากก็คือสิบหกกับเจ็ดเก้า
เออมัก
อืม
ค่ะที่ซื้อไว้กับเก้าหาล่ะค่ะ
อืม ครับผม
เพราะว่าฝันนั้น พากันขี่รถคันนั้นปิกอัพคันนั้นเนาะค่ะ
อ
สองสืองหาเก้าทีมงานเราอีกอัดจนเต็มรถอัดจนเต็มในแคปในนั่นน่ะปิดไว้ย่านพากันย่าน
ม
ก็เลยพากันอัดกันอยู่ในรถคันนั้นล่ะ
อืม
มันก็เลยซื้อเลขรถไว้นำสองสองหาเก้า
ครับผม
อืม
แต่ว่ามันก็ซื้อทั้งสองสองเก้ากับหาเก้า
อืม
ค่ะสองเก้ากับหาเก้านี่ก็ซื้อไว้ เพราะว่าสองเก้าปู่บอกว่าแม่ครู่ฝันได้หกสองให้ไปกลับเป็นสองเก้าเอาคือว่าจังสันปู
เออ <laughs>
ถ้าฝันได้หกสองก็สิกลับเป็นสองเก้านะนั่นละว่าก็เลย
เนาะ สิกลับตัวนั้นจั่งซี้เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ ให้ไปกลับเก้าสองเป็นสองเก้านั่นแหละแล้วว่าเนาะนั่นละ
อา โอ้
ค่ะ เพื่อมีรางวัล
เนาะ
อืม
ทุกไผ่ที่ปูเว้ามีรางวัลอีหลีค่ะ
ครับเนาะ
FC มันก็
อืม
อืม
ถือเนาะ
ครับผม
นั่นละ กับนี่ละเนาะค่ะเนาะ
พิจารณาลองมึง
รางวัลที่หนึ่งศูนย์อยู่ไทย
ศูนย์ศูนย์อยู่ไทย
ศูนย์สุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
สี่ศูนย์กับงาม
เก้าสี่ศูนย์บ่เนี่ยอ่านมาเลขท้ายสามตัวก็ได้เนาะ
ครับผม
ค่ะ หรือรางวัลที่สี่ก็ได้
อืม
แคปหน้า
ค่ะ
เพราะว่ามี มีโอกาสออก
แมนค่ะได้ขนาดเพิ่นพ่วงเนาะเพิ่นพ่วงก็ยังมาทั้งสาม
ทุกรางวัลเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ตัว
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อืม หาหยิบไว้จับไว้เด้อพี่
ครับ
เลยมักชอบน้ำเจวัน
น้องเด้อ
ปูว่ามหาเฮงเอาไปหมดแล้วเนี่ยค่ะเลขตัวเนี่ยอีกตัวหนึงอ่ะ
อืม
แต่ยังเหลือมาอยู่
เก้าหาเมื่อคืนนี่ปูบอกว่าล่มไปหาเอาไปให้เก้าหากัน
ติ
โอ้ยมหาเฮงเอาไปหมดนี่จากแล้วเก้าหาหาเก้า
โอ้ ก็ซื้อนำกันล่ะครับผมกับแม่ครูเก้าหาก็ดาย
แม่นบอกค่ะ
ก็แบ่งกันรวยคือกันนั่นล่ะเออ
ค่ะ
ครับเออ
วันนี้ที่ได้ถามปูหันบ่แม่นนี่ก็บ่ไหวแล้วปูอัน
อ่า
เออ
งวดต้องการสิยืนยัดหมอนนอนด้วยกัน
อืม
หันงวดดีเนาะค่ะนั่นนี่เนาะ
เอานะ เอา
จ้าฝากไว้ค่ะ
จ้า
ครับผม นี่
ตามนี่ค่ะ
ผู้ใดมักชอบน้ำเจวันเนาะค่ะเนาะ
นี่เด้อ
ค่ะก็ตามเนาะค่ะเนาะ
ครับผม อืม
เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแนวทางจากเจวันหลายๆ
เอาตัด
เอาสักคนเอาว่าเอาว่า
มาแล้วก็เห็นแล้ว
เจ้าต้อง
รู้จักว่าเสียตัวใด
ฮะ
ฮะ
รู้จักบ่เสียตัวใด
แม่ครูมาแล้วค่ะ
มาแล้วครับ
ผู้บอกว่าฝันได้หกสองแต่อย่าลืมกลับสองเก้าตอนนี้เด้อย่า
ครับผม
อย่าลืมกลับสองเก้าอย่าลืมกลับสองเก้ามันเลยเป็นเก้าสอง
โอ้โอ้
เออปันปริศนาปูเนาะ
ปูว่าจะลืมกลับเก้าสอง
หกสองอย่าลืมกลับสองเก้า
เดี๋ยว
ครับผม
อย่าลืมกลับสองเก้าสองเก้าคือคือกลับสองเก้าคือเป็นเก้าสองถือ
ก็นั่นจ้ะ
เพราะว่าปูว่าอย่าลืมกลับสองเก้าเด้
ท่าน เอาเอาเอาให้มันท่านปูเอามันท่านหมูปู
สองเก้าก็ต้องนี่ละนี่ละถือแล้วปู
เออ
อ่า
ว่าอย่าลืมกลับสองเก้าต้องเป็นเก้าสองนะ
พร้อมกับเจ็ดเก้า
อ่า
มหาเฮง
เออนั่นล่ะ
แม่ครูซื้อถูกแล้ว
สงสัยหกสองเหมือโอ้หกสองก็ยังมี
อย่าให้รอยยกไง เออ
ยังอยู่ครับ
อีกเยอะ โอ้
เออ
เออ
ยความฝันเจ้าของบ่เอาดอก้เอาตามปัญหาปูนี่ล่ะ
โอ ค่ะแม่ครู แม่ครูดึงมา
อย่าลืม
เอา
หือ
กลับ
แล้วค่ะ
ได้แล้วได้แล้วหกสองได้แล้ว
สองเก้าเป็นเก้าสองค่ะ FC ออกมา
อืม
เก้าสองเนี่ยเก้าสองกับเจ็ดเก้า
อืม
เจ็ดเก้า
อืม
เก้าสองนี่ก็คือ
ปู่บอกว่าอันฝันหกสองแม่นแล้ว แต่ว่าอย่าลืมกลับสองเก่าเด้อผู้ใดซื้อหกสองอย่าลืมกลับสองเก่าหรอก
กลับสองเก้าเป็นเก้าสองค่ะ
อืม โอ
แม่
้ เออ
ถือต้องบ่
มา
วิเคราะห์ดีๆเด้อครับเด้อวิเคราะห์ดีๆ
มาเฮียงถือต้องบ่ เพิ่นเออเพิ่นเอารางวัลที่หนึ่งมาส่งมาสั่นเพิ่นว่า
วิเคราะห์ดีๆอืม
อืมอย่าลืมกลับ <laughs> โอ้ยก็ว่าไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแอดมินก็
เอา ภาวะไปอีกแล้วว่าติ
หัว หัวจะอ่าจับ
เข้าใจ
เออหัวจะเข้าใจ
ว่าแต่เริ่มเข้าใจมันบ่มาเฮียง
ครับผม
แต่ว่าก็เอาเอากันไว้สองเก่าทั้งไรล่ะบาดเออสองเก่า
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะ
อ่าสองเก้า
นี่ล่ะเอากันไว้สองเก้าและเก้าสองเพราะว่าเจ็ดเก้าและเก้าเจ็ดแม่ครูซื้อไว้แล้ว
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันมีผู้ฝันเกี่ยวนำอีกตอนที่ปู่บอกเก้าเจ็ดแต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นฝันได้เจ็ดเก้านะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เจ็ดเก้ากับห้าเจ็ดผู้เพิ่นฝัน อันนี้เพิ่นโทรมารายงานให้ฟัง
อืม ค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะนี่เด้อ
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
อืม
ให้มันหมานเด้
นะอย่าลืมเด้อครับเด้อตีปริศนาให้มันออกนะครับเนาะ
อ โศกโศกมันมันลำลำรวยรวยทุกผู้ทุกคน
เออ
อ่าตีปริศนาให้มันออกนะครับเนาะเพราะว่า
ขั้นซื้อหกสองอย่าลืมกลับสองเก่าเด้อปูว่า
อืม
เอาความหมายปูฟังคักๆคำว่าหกสองอย่าลืมกลับสองเก่าเพราะว่าตัวสองเก่ามันกลับมันก็ต้องเป็นเก่าสอง
อืม ครับผม อืม โอ้โอ้โห
เพราะว่าหกสองแม่นบ่ล่ะหกสองเก้าสองก็เป็นไปได้เพราะว่า
ครับผมครับผม
มันอวยหัวหกกับเก่าตัวเดียวกัน
อืม
นั่นล่ะพิจารณาเบิ่งเพราะว่าปัญส่วนมากสิสิออกปัญหาปู
ครับผม
คือละว่าแม่สมพรลูกศิลสามลูกขั้นแปรบ่ได้พ่อสิตีให้เด้อ
อืม
อันสามมันสามลูก อันเป็นเท่ากับเก้าศูนย์แล้วว่าบางออกเก้าศูนย์
เก้า อ
คืรับผม
ม
นั่นล่ะเราไปตีแปลงอะไรจะไปแปลงสลูกศิลสามลูก
อืม เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสามสิบ
อืม
แม่น
แล้วบวกกันได้เก้าศูนย์แล้วว่ะ
แม่นค่ะแม่ครู
ครับผม
อันนี้เรายังไงเราจะไปบวกเลขหกหกสองไปอันอย่าลืมกลับสองเก่าเด้อแล้วว่ะ
อืม
ฝากมาเนาะเนาะ
เนาะครับเนาะ
เออนะพิจารณาเบิ่งเด้อนะ
เอา
จ้าแม่ครูเพิ่ง
พิจารณาดู
เนาะครับเนาะ
มาเนาะให้พักแม่ครูไปพักผ่อนสักครู่กัน
พิจารณาดู
เออ
อ่าพอดีมีมีแผงลอตเตอรี่มาพอดี
สักครู่ โอ้ยพอดีมาแต่
เออ
ค่ะ
เออ
ธุระพอดี
อ่า
เออ
มาเลยมาเลยเฮงเฮง
เออเพิ่น
เอาค่ะค่ะเฮงเฮงเฮงค่ะ
เนาะครับเนาะตามนั้นได้อครับเด้อ
เฮงเฮงยังเฮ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 งปัว
ครับผม
โอ้เฮงเฮงเสร็จตรงนั้น
ข้าจะไปเที่ยวโอตมาเลย
ค่ะค่ะ
ครับผมครับผมเนาะตามนั้นได้อครับเด้อ